สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีการลงทุนเสียเงินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำเงินแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในการทำเงินแล้วก็ในการถอนเงินเนี่ยเราสามารถเริ่มถอนได้ตั้งแต่ ยี่สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง วัน หนึ่ง วันเนี่ยเราจะถอนได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับเล่นเกมแบบไหนถึงจะได้เงินเข้า Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะขั้นตอนแรกเลยนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android ของเราได้เลยนะครับตัวแอปนะครับผมจะดาวน์โหลดได้ฟรีนะพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะสำหรับแอปนะครับผมมีชื่อว่า EasyCash นะครับตามชื่อตรงนี้นะครับเป็นแอปสีดำเขียวแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปดอลลาร์นะหนึ่งเลยดูชื่อให้ตรงนะครับสองคือดูดูรูปแอปนะว่ามันตรงกันหรือเปล่าถ้ามันตรงกันก็กดติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแต่ถ้าเรากลัวไม่ตรงเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยวิธีการสมัครของทางแอปเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าจะดูด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยพอเราเข้ามาในตัวแอปนะครับมีเพียงสองเมนูด้านล่างเท่านั้นนะครับผมหนึ่งเลยคือบ้านคือหน้าแรกนะครับสองคือการเชิญนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดในส่วนของการทำเงิน Truemoney Wallet และก็การถอนเงินนะครับเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปนะครับผมในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้าจอหลักคือเมนูที่หนึ่งเลยนะครับคือการถอนตรงนี้ในส่วนของ Truemoney Wallet เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะครับ สองพัน เพชรแดงนะครับหรือว่า สองพัน คะแนนในการ สองพันแปดร้อย คะแนนในการแลกเปลี่ยนหรือว่าในการถอนเงินนะครับเราสามารถเลือกถอนได้เลยว่าเราจะถอนรายการไหนนะครับครบ ยี่สิบ บาทเราก็แลกเลยก็ได้นะครับครบ ยี่สิบ แลกเลยก็ได้ไม่ต้องเก็บมาเยอะนะครับเราก็สามารถทำการแลกเงินได้เลยเนาะจากที่ผมเคยแลกไปเนี่ยน่าจะไม่ได้จำกัดนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะแลกได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทดลองแลกไปสองรอบในวันเดียวเนี่ยมันก็แลกได้นะมันแลกได้เหมือนกันนะครับยี่สิบนะครับสองครั้งเลยนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับวิธีการทำเงินนะครับในส่วนของการหาเพชรนะครับหรือว่าหาคะแนนเนี่ยทำอย่างไรนะครับดูตรงนี้เลยมีสามเมนูอันที่หนึ่งเล่นเกมเพื่อสร้างรายได้เหมาะกับสำหรับสายเล่นเกมการเล่นเกมเนี่ยมันก็จะได้รับนะครับในส่วนของเพชรแดงนะครับแต่ว่าเราจะต้องดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งลงในเครื่องของเราก่อนแล้วก็เข้าไปเล่นพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากด My App ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปจอยเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่เราติดตั้งดาวน์โหลดนะครับผมลงในเครื่องของเราเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เข้าไปเล่นนะครับให้ครบระดับนะครับหลอดตรงนี้จะมีระดับให้นะครับถ้าครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้เพชรตามจำนวนที่เขากำหนดไว้ นั่นเองนะครับนี่คือการเล่นเกมโดยที่เราจะต้องดาวน์โหลดก่อนนะครับต่อมาอันที่สองนะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้อ่ะกดเข้าไปเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเพชรเยอะขึ้นนะครับหรือว่าคะแนนเหรียญทองนะในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามเนาะเขาจะมีเหรียญให้เราตามนี้นะครับเป็นค่าตอบแทนนะก็ตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักพันเลยนะครับเราก็สามารถทำได้สำหรับสายทำแบบสำรวจเนี่ยก็น่าจะไม่พลาดนะสำหรับตรงนี้บางอันเนี่ยมันก็ง่ายนะนะครับสามนาทีเท่านั้นเองนะครับรับไปหกสิบนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะต่อมานะครับตรงนี้จะเป็นอันที่สามนะครับรับฟรีถึงหนึ่งล้านเพชรแดงนะครับการรับฟรีตรงนี้เนี่ยหนึ่งเลยคือเราจะต้องเล่นเกมสองคือการทำแบบสำรวจนะครับพอเราได้เพชรครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับอย่างเช่นหนึ่งร้อยเพชรนะครับสมมุติว่าเราทำทั้งสองอันเมื่อกี้เนี่ยครบหนึ่งร้อยเพชรแล้วเราก็มากดเคลมได้ทุกรายการเลยนะครับถ้ามันครบเนี่ยกดเคลมรับคะแนนเพิ่มเติมได้ยกตัวอย่างนะครับที่ผมทำไว้นะครับสิบเพชรนะครับนี่ครับยี่สิบห้าแล้วก็ห้าสิบเนี่ยผมได้กดเคลมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถมารับเพิ่มเติมตรงหน้านี้ได้เหมือนกันอันนี้คือสามเมนูในการทำเพชรนะครับต่อมาอีกหนึ่งเมนูคือการเชิญนะครับการเชิญเนี่ยก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับกดเชิญทันทีตรงนี้ได้เลยกดเชิญปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีช่องทางในการเชิญเป็น ไลน์ Messenger WhatsApp แต่ถ้าเราอยากได้เพิ่มเติมก็กดตรงนี้มากกว่านะครับมันก็จะมีในส่วนของกลุ่ม Facebook ฟีดข่าว Messenger Twitter นะครับ Instagram อะไรต่างๆขึ้นมาแล้วก็ไปเชิญเพื่อนต่อได้ในการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับเพชรแดงตามนี้นะครับผมที่เขากำหนดไว้เลยนะครับก็ลองเข้าไปทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อเพิ่มเติมดูได้ในส่วนของการถอนเงินเราก็เลือกรายการที่เราต้องการถอนได้เลยนะครับรายการไหนก็ได้นะครับตามที่เราต้องการถอนเนาะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมสามารถถอนได้ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทนะสองรายการเนาะคือรายการนี้เราก็เลือกรายการนะครับแล้วก็ไปใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินนะครับผมเคยทำคลิปสอนไปอยู่นะดูด้านล่างได้นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการทำเงิน Truemoney Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android ของเราได้เลยนะครับตัวแอปนะครับผมจะดาวน์โหลดได้ฟรีนะพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะสำหรับแอปนะครับผมมีชื่อว่า EasyCash นะครับตามชื่อตรงนี้นะครับเป็นแอปสีดำเขียวแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปดอลลาร์นะหนึ่งเลยดูชื่อให้ตรงนะครับสองคือดูดูรูปแอปนะว่ามันตรงกันหรือเปล่าถ้ามันตรงกันก็กดติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแต่ถ้าเรากลัวไม่ตรงเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยวิธีการสมัครของทางแอปเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าจะดูด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยพอเราเข้ามาในตัวแอปนะครับมีเพียงสองเมนูด้านล่างเท่านั้นนะครับผมหนึ่งเลยคือบ้านคือหน้าแรกนะครับสองคือการเชิญนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดในส่วนของการทำเงิน Truemoney Wallet และก็การถอนเงินนะครับเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปนะครับผมในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้าจอหลักคือเมนูที่หนึ่งเลยนะครับคือการถอนตรงนี้ในส่วนของ Truemoney Wallet เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะครับ สองพัน เพชรแดงนะครับหรือว่า สองพัน คะแนนในการ สองพันแปดร้อย คะแนนในการแลกเปลี่ยน หรือว่าในการถอนเงินนะครับเราสามารถเลือกถอนได้เลยว่าเราจะถอนรายการไหนนะครับครบ ยี่สิบ บาทเราก็แลกเลยก็ได้นะครับครบ ยี่สิบ แลกเลยก็ได้ ไม่ต้องเก็บมาเยอะนะครับเราก็สามารถทำการแลกเงินได้เลยเนาะจากที่ผมเคยแลกไปเนี่ยน่าจะไม่ได้จำกัดนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะแลกได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทดลองแลกไปสองรอบในวันเดียวเนี่ยมันก็แลกได้นะมันแลกได้เหมือนกันนะครับยี่สิบนะครับสองครั้งเลยนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับวิธีการทำเงินนะครับในส่วนของการหาเพชรนะครับหรือว่าหาคะแนนเนี่ยทำอย่างไรนะครับดูตรงนี้เลยมีสามเมนูอันที่หนึ่งเล่นเกมเพื่อสร้างรายได้เหมาะกับสำหรับสายเล่นเกมการเล่นเกมเนี่ยมันก็จะได้รับนะครับในส่วนของเพชรแดงนะครับแต่ว่าเราจะต้องดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งลงในเครื่องของเราก่อนแล้วก็เข้าไปเล่นพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากด My App ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปจอยเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่เราติดตั้งดาวน์โหลดนะครับผมลงในเครื่องของเราเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เข้าไปเล่นนะครับให้ครบระดับนะครับหลอดตรงนี้จะมีระดับให้นะครับถ้าครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้เพชรตามจำนวนที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับนี่คือการเล่นเกมโดยที่เราจะต้องดาวน์โหลดก่อนนะครับต่อมาอันที่สองนะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้อ่ะกดเข้าไปเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเพชรเยอะขึ้นนะครับหรือว่าคะแนนเหรียญทองนะในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามเนาะเขาจะมีเหรียญให้เราตามนี้นะครับเป็นค่าตอบแทนนะก็ตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักพันเลยนะครับเราก็สามารถทำได้สำหรับสายทำแบบสำรวจเนี่ยก็น่าจะไม่พลาดนะสำหรับตรงนี้บางอันเนี่ยมันก็ง่ายนะนะครับสามนาทีเท่านั้นเองนะครับรับไปหกสิบนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะต่อมานะครับตรงนี้จะเป็นอันที่สามนะครับรับฟรีถึงหนึ่งล้านเพชรแดงนะครับการรับฟรีตรงนี้เนี่ยหนึ่งเลยคือเราจะต้องเล่นเกมสองคือการทำแบบสำรวจนะครับพอเราได้เพชรครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับอย่างเช่นหนึ่งร้อยเพชรนะครับสมมุติว่าเราทำทั้งสองอันเมื่อกี้เนี่ยครบหนึ่งร้อยเพชรแล้วเราก็มากดเคลมได้ทุกรายการเลยนะครับถ้ามันครบเนี่ยกดเคลมรับคะแนนเพิ่มเติมได้ยกตัวอย่างนะครับที่ผมทำไว้นะครับสิบเพชรนะครับนี่ครับยี่สิบห้าแล้วก็ห้าสิบเนี่ยผมได้กดเคลมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถมารับเพิ่มเติมตรงหน้านี้ได้เหมือนกันอันนี้คือสามเมนูในการทำเพชรนะครับต่อมาอีกหนึ่งเมนูคือการเชิญนะครับการเชิญเนี่ยก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับกดเชิญทันทีตรงนี้ได้เลยกดเชิญปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีช่องทางในการเชิญเป็น ไลน์ Messenger WhatsApp แต่ถ้าเราอยากได้เพิ่มเติมก็กดตรงนี้มากกว่านะครับมันก็จะมีในส่วนของกลุ่ม Facebook ฟีดข่าว Messenger Twitter นะครับ Instagram อะไรต่างๆขึ้นมาแล้วก็ไปเชิญเพื่อนต่อได้ในการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับเพชรแดงตามนี้นะครับผมที่เขากำหนดไว้เลยนะครับก็ลองเข้าไปทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อเพิ่มเติมดูได้ในส่วนของการถอนเงินเราก็เลือกรายการที่เราต้องการถอนได้เลยนะครับรายการไหนก็ได้นะครับตามที่เราต้องการถอนเนาะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมสามารถถอนได้ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทนะสองรายการเนาะคือรายการนี้เราก็เลือกรายการนะครับแล้วก็ไปใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินนะครับผมเคยทำคลิปสอนไปอยู่นะดูด้านล่างได้นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการทำเงิน Truemoney Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ